ไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่ดี สามคำนี้ค่ะ อาจจะเป็นคำที่เราทุกคนใช้บ่อย เมื่อเราใช้บ่อยๆปั๊บ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่มีความสุข ทำไมเราทุกข์ ทำไมเราเหนื่อยจังเลย มหายานมีความเชื่อว่าตอนเราเกิดมาค่ะ เราเกิดมาด้วยจิตที่ผ่องแผ้ว ด้วยจิตที่เป็น เอ่อ สีขาวนะคะ แต่พอเราไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่ดีบ่อยๆเข้า เมฆเหล่านี้ค่ะ ก็จะมาปกคลุมจิตนั้นนะคะ ทำให้จิตแห่งความผ่องแผ้วไม่สามารถที่จะเบิกบานออกมาได้ อาจารย์กฤษดาวันสอนเราว่า สองอย่างที่เราต้องทำค่ะ หนึ่งก็คือล้างเคลียร์เมฆหมอกนั้นออกไป กับสองก็คือการที่เราไม่สะสมมันกลับมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเราล้างออกไป สองคืออนาคตข้างหน้าเราไม่เอากลับมาใหม่ เราก็หวังว่านี่คือจะเป็นประตูสู่ความสุขที่แท้จริง เรามาฟังวิธีการกันค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือกลับไปดูจิตของเรา
ค่ะ
คือนั่งนิ่งๆ
อืม
ไม่ตามความคิด ตรงนี้เป็นวิธีที่มีพลังมาก
อืม
เมื่อเรามีสิ่งที่มันท้าทายใจเรามาก แล้วใจเราถูกกระทบจากปัญหาหรือว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น นั่งนิ่งๆ ก็จะช่วย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ในความนิ่งโดยไม่มีการปรุงแต่งนั้น คือความผ่องแผ้วเดิมแท้ของจิต และสิ่งนี้มีพลังค่ะ
อืม อืมค่ะครูขาคำว่านั่งนิ่งๆเนี่ยฟังดูง่ายนะคะครูอธิบายให้กับผู้ที่อาจจะไม่ได้เคยปฏิบัตินิดนึงค่ะว่านั่งนิ่งๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ
นั่งนิ่งๆ คือไม่อยู่กับเวลานี้โดยไม่ไม่ตามการคิดใดๆ ขณะที่เรานั่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความคิดเกิดขึ้น
อืม
จริงๆ ความคิดเกิดขึ้นอยู่ตลอด แต่พอเราทำกิจกรรมต่างๆ ในประจำวัน เราดูเหมือนว่าเราไม่มีความคิด คือไม่ไม่ได้มีความคิดเยอะที่เป็นการปรุงแต่งต่างๆ แต่พอเรากลับมาอยู่กับตัวเอง ทันทีที่เราหยุด ไม่ว่าเราจะหลับตาหรือว่าเราหลุบตานะคะ ทันทีที่เรากลับมาอยู่เฉยๆ ในวินาทีนั้นความคิดจะเกิดขึ้น ให้เราไม่ตามสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เหมือนเราจะอยู่กับทะเล โดยที่ไม่อยู่กับคลื่นของทะเล
มีคนถามมาค่ะว่าถ้าอยู่นิ่งๆนะคะถือว่าเป็นการภาวนาไหมคะครู
ขึ้นอยู่กับว่าเราบำรุงตัวรู้หรือเปล่า เป็นคำถามที่ดีนะคะ สมมุติคุณยกตัวอย่าง รถที่เครื่องยนต์ติด อยู่ที่ตัว N กับรถที่วิ่งไปบนถนน ต่างกันนะคะ รถที่วิ่งไปบนถนนโดยที่คนขับมีสติสัมปชัญญะตลอด
อืม
แต่ไม่ ไปหันไปสนใจทางซ้ายทางขวา แต่ก็ขับเคลื่อนไป กับรถที่เปิดไว้ที่ตัว
อืม
เอ็น แต่ว่ารถไม่เคลื่อน เราไม่ต้องการให้จิตเราเป็นเหมือนรถที่เป็นตัว เอ็น นะคะ คือเป็นความว่างที่ไม่มีปัญญา แต่เราต้องการให้จิตของเราเปิดรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันไม่ตามความคิดนะ ความนิ่งแบบนี้คือความนิ่งที่เป็นปัญญา เป็นความนิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะคะ เป็นความนิ่งที่สำคัญ เหมือนกับ
ค่ะ
ทะเล ที่มีคลื่นอยู่ตลอด ทะเล
ค่ะ
ก็ มีพลังของทะเล โดยที่ไม่ต้องสนใจพลังของคลื่นค่ะ
อืม
อยากให้เรา เข้าใจตรงนี้มันสำคัญมาก ไม่อย่างนั้นเราอาจจะเหม่อลอย เรานิ่งแบบเหม่อลอย
อืม
หรือว่ามันกลวงกลวง เราไม่ต้องการ คุณสมบัติแบบนี้ในใจเรา เราต้องการกลับไปสู่พื้นฐานเดิมแท้ของเรา
อืม
ซึ่งเป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยปัญญา